มาจ้ามื้อนี้ได้ตำกุ้งสดมาสู่กิน มีแต่คนขอเนาะมีแต่คนขอบอกว่ากินตำกุ้งสดแน่กินตำกุ้งสดแน่มีแต่คนเหม็นมาวางสิก็สิได้กินให้เพิ่นเบิ่งตัวจ้ะเห็นบ่ อืมน้ำนัวๆเลย อากาศฝนตกพร้อมมื้อนี้ อืม น้ำส้มตำนัวๆ หน่อไม้ หน่อไม้ต้ม อืม แซ่บ นี่เป็นจั่งใด กุ้งตัวใหญ่ๆมันก็บ่ใหญ่ดอกมื้อนี้ได้กุ้งตัวน้อยมา กินกุ้งตัวใหญ่หลายน่ะมันอิ่มไวแหมมันคือจั่งมันได้หลายน้อยโตแต่ว่าคันกินกุ้งตัวน้อยน่ะมันคือจั่งได้หลายนี่ล่ะเห็นบ่ มันกินได้หลาย อืม อืม แซ่บ อืม หน่อไม้หวานแห้ง หน่อไม้ต้มเองเลยหวาน <laughs> อือหือ มาเด้อจ้ะ ตำกุ้งสด กินแล้วมื้อแลงสิได้ไปหาหมอ ตรวจสุขภาพ ประจำปี หืมเป็นยังไงทุกคน อือหือ อือหือ เล็บกับบ่มีสิหน่อไม้ หืม อือหือ สองคนกันนะ น้ำมันแห้ง น้ำมันไหลออกข้างๆเบิด อืม เอาแซ่บ พี่ ลองดูกุ้ง น้ำมันดองเออน้ำมันน้ำมันต้ม อือหือ นี่ล่ะฟิลความได้กินอย่างแซ่บๆ อือหือ กุ้งมันมัน มันอยู่ฝั่งเนี่ย กุ้งมันถมมา อือหือ แซ่บนัว อือหือ คลุกน้ำปลาร้าก่อน กุ้ง อืมแซ่บ อืม อืม เอาใหม่ก็สีกยากค่ะ เพี่ อืม กินส้มตำได้นี่กินได้ซุมื้อ ตอนเมื่อวานบ่ได้กินเมื่อวานว่าสิตำผัวบอกว่า กินส้มตำซุมื้อเลยติว่าซั่น หัวจม อืม ผู้ใดมันสิไปกินส้มตำได้ซุมื้อเนาะ อืมไปกินมากับพริกด้วยเนี่ย อืม เพีย คำใหญ่ๆเลย